สวัสดีครับ คริสตจักรไทยชนะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีมีพระพร วันนี้อาจารย์ธีรกรมาแบ่งปันพระพรให้กับเราในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของผู้เผยพระวจนะโยนานะครับ โดยอิงจากคำสอนของอาจารย์ธีรกรเนี่ยแหละครับว่ามีบทเรียนอะไรสำหรับเราบ้าง โดยเฉพาะในฐานะคนที่อาจจะต้องสื่อสารเรื่องของพระเจ้า
เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องของโยนากันเลยนะคะ เปิดเรื่องมาก็คือพระเจ้ามีพระวจนะมาถึงโยนาเลย สั่งให้ไปเมืองนีนาเว ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอัสซีเรีย ถ้าดูประวัติศาสตร์ตอนนั้นอัสซีเรียนี่คือแบบมหาอำนาจเลยนะคะ น่าเกรงขามมาก แล้วก็เป็นศัตรูตัวฉกาจของอิสราเอลเลย
ใช่ครับ แถมมีชื่อเสียงเรื่องความโหดเหี้ยมด้วย
อ๋อ การต้องไปเตือนศัตรูให้รอดเลยรับไม่ได้
ประมาณนั้นเลยครับ แทนที่จะไปทางตะวันออก เขากลับหันหลังเลย หนีไปตะวันตกนู่น เมืองทาชิช
เหมือนหนีให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ หนีงานแล้วก็หนีจากพระเจ้าเลย
แต่ตรงนี้แหละครับ ชี้ให้เห็นแนวคิดที่สำคัญมาก คือพระเจ้าทรงใช้ไม้บรรทัดที่คดงอ ลากเส้นตรงได้
เป็นภาพเปรียบเทียบ
ครับ คือพระเจ้าทำงานผ่านคนที่ไม่สมบูรณ์ หรือแม้จะสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะผิดพลาดล้มเหลว ให้สำเร็จตามแผนใหญ่ของพระองค์ได้ ทั้งโยนาผู้เผยพระวจนะที่ไม่ฟังเนี่ยกับชาวอัสซีเรียที่ชั่วร้าย ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในภาพรวมที่พระเจ้าคุมอยู่
มันก็ให้ความหวังนะคะ ว่าความผิดพลาดของเราไม่ได้ทำให้แผนพระเจ้าสะดุด แล้วก็มีข้อความที่อิสยาห์เรื่องพลังของพระวจนะ
ใช่ครับ ข้อนั้นทรงพลังมาก คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเรา จะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะสำฤทธิ์ผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้
อือหือ
นี่เป็นการยืนยันอำนาจของพระเจ้าเหนือสารของพระองค์เองเลย ไม่ว่าคนส่งสารจะเป็นไง จะเต็มใจไม่เต็มใจ ซื่อสัตย์หรือมีข้อบกพร่อง สารนั้นก็จะไปถึงเป้าหมาย เกิดผลตามที่พระเจ้าต้องการเสมอ ซึ่งเราจะเห็นภาพนี้ชัดขึ้นในเหตุการณ์ต่อไปของโยนานี่แหละครับ
เอาล่ะ พอโยนาลงเรือที่ยัฟฟา หนีไปพระเจ้าส่งลมพายุใหญ่ให้กระหน่ำทะเล จนเกิดพายุใหญ่มากแบบว่า เรือกำลังจะแตกอยู่แล้ว
ภาพตอนนั้นน่ากลัวมากครับ บรรดาลูกเรือเขาไม่ได้แค่ตื่นตูม แต่เริ่มร้องหาพระของตัวเองตามความเชื่อแต่ละคน แล้วก็พยายามเอาตัวรอดโยนสินค้าทิ้งทะเลเลย เพื่อลดน้ำหนักเรือ
แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายสู้กับพายุ มีคนหนึ่งกลับไม่รู้เรื่องเลย คือโยนา เขากลับลงไปนอนหลับสนิทอยู่ข้างล่างเรือ
โยนาน่าจะลงไปนอนหลับก่อนที่พายุจะมาอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าพายุมาแล้วตกใจหนีไปหลับ
โห จนกระทั่งในเรือลงมาเจอปลุกแล้วก็ตำหนิเลยว่า หลับอยู่ได้ไง ลุกขึ้นมาร้องทูลพระของเจ้าเถิด มันสะท้อนความสิ้นหวังของพวกเขา แล้วก็ความเชื่อพื้นฐานว่าภัยแบบนี้อาจจะมีสาเหตุเหนือธรรมชาติ ตอนนั้นทุกคนเริ่มสงสัยแล้วว่า พายุนี้ไม่ปกติ ต้องมีใครเป็นต้นเหตุ เลยใช้วิธีโบราณคือจับฉลาก
หาคนผิด
ใช่ค่ะ แล้วผลก็ออกมาเป๊ะเลย ฉลากตกที่โยนา
พอจนมุมโดนซักถามหนักๆ โยนาก็ยอมเปิดเผยความจริงออกมา ในข้อ 9 เขาบอกเลย ข้าพเจ้าเป็นคนฮีบรู และข้าพเจ้ายำเกรงพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงสร้างทะเลและแผ่นดินแห้ง แล้วเขาก็ยอมรับตรงๆในข้อ 10 ว่ากำลังหนีจากพระเจ้าองค์นี้นี่แหละ
การเปิดเผยตัวตนตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพธรรมชาติของพระเจ้าชัดขึ้น อย่างแรกเลยคือ พระเจ้าทรงสัพพัญญูรู้ทุกอย่าง รู้ความชั่วในนินเวแต่แรก แล้วก็แน่นอนรู้การกระทำความคิดในใจโยนาด้วย แม้จะพยายามหนี
ครับ อย่างที่สองคือพระเจ้าทรงยุติธรรม พระองค์ไม่มองข้างบาป ไม่ว่าของนีนะเว หรือการไม่เชื่อฟังของโยนา การส่งไปประกาศก็เพื่อให้โอกาสกลับใจ แต่ก็มีการเตือนถึงการพิพากษาด้วย และสุดท้ายที่ชัดมากตอนนี้คือ พระเจ้าทรงครอบครองเหนือสิ่งสร้าง
ค่ะ ควบคุมลมทะเลได้หมด
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่สร้างแต่ควบคุมได้จริง อย่างการส่งพายุมาเนี่ยอำนาจนี้เหนือความเข้าใจเหนือการควบคุมของมนุษย์เลย
พอพวกกะลาสีได้ยินความจริงทั้งหมดจากโยนา แทนที่จะโล่งใจที่รู้สาเหตุ กลับยิ่งกลัวอย่างยิ่ง เข้าไปอีกทำไมถึงกลัวมากขึ้นคะน่าสนใจ
น่าจะเป็นเพราะพวกเขารู้แล้วว่า คนที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่เทพเจ้าท้องถิ่นอะไรพวกนั้นแล้ว แต่เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงสร้างทะเล องค์เดียวกับที่กำลังสำแดงฤทธิเดชผ่านพายุลูกนี้อยู่
อ๋อ เรื่องมันใหญ่กว่าที่คิด
ใช่ครับ ใหญ่กว่าเยอะ เลยถามโยนาด้วยความตกใจว่า ท่านทำอะไรลงไป แล้วก็ถามต่อว่าเราควรทำยังไงกับท่านดี ทะเลถึงจะสงบ
แล้วคำตอบของโยนาก็ตรงไปตรงมาจะน่าแปลกใจนะคะ เขาบอกจับข้าพเจ้าโยนลงทะเลไปเถิด แล้วทะเลจะสงบ เขารู้ตัวว่าเป็นต้นเหตุและยอมรับผล
แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือปฏิกิริยาของพวกกะลาสีครับ คือแม้จะรู้ว่าโยนาเป็นต้นเหตุ แต่พวกเขากลับลังเลไม่อยากทำตาม ความพยายามครั้งสุดท้ายในข้อ 13 แต่พวกกะลาสีนั้นพยายามอย่างสุดกำลังที่จะพายเรือกลับเข้าฝั่ง
แล้วพอหมดหนทางจริงๆ ก่อนจะโยนโยนาลงทะเล พวกเขาก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดอีก คืออธิษฐาน ไม่ใช่ต่อพระตัวเอง แต่ต่อพระยาเว พระเจ้าของโยนา วิงวอนว่า ข้าแต่พระยาเว ขอโปรดอย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพินาศ เพราะเอาชีวิตชายผู้นี้เลย ยอมรับอำนาจพระเจ้า ขอความเมตตา
แล้วทันทีที่โยนาถูกโยนลงทะเล พายุก็สงบเงียบลงทันทีเลย พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาจึงยำเกรงพระยาเวห์อย่างยิ่ง แล้วก็ทำสองอย่างคือถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์และบนบานไว้
นี่คือการกลับใจจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมายมาก คนที่ไม่เคยรู้จักพระเจ้า กลับมาพบและนมัสการพระองค์ ผ่านความผิดพลาดของคนที่หนีพระเจ้าเนี่ยแหละ
เหมือนกับว่าสารของพระเจ้าไปถึงผู้รับกลุ่มแรกแล้ว แม้จะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเดิมอย่างนีนาเว แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น พอโยนาถูกโยนลงทะเล พระเจ้าก็มีแผนต่อทรงกำหนดปลาใหญ่ตัวหนึ่งให้กลืนโยนาเข้าไป แล้วเขาก็อยู่ในท้องปลานั้น3 วัน 3 คืน
ใช่ครับ การอยู่ในท้องปลา3 วัน 3 คืนนี้ ชี้ถึงความเชื่อมโยงเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆ ในภายหลัง
อ๋อ ที่เปรียบเทียบกับการที่พระองค์จะอยู่ในอุโมงค์ฝังศพ3 วัน 3 คืนก่อนฟื้นคืนพระชน
ถูกต้องครับ มันเป็นการบอกใบ้ถึงความตาย และการฟื้นคืนชีพ ซึ่งเป็นแกนกลางของข่าวประเสริฐเลย
จากเหตุการณ์ทั้งหมดในบทที่หนึ่งนี้ สรุปประเด็นที่ทรงพลังมาก คือ สารของพระเจ้าครบถ้วนถึงปลายทางเสมอ ไม่ว่าคนส่งสารจะเป็นยังไงก็ตาม
ถูกต้องครับ ลองไล่ดูนะ
ค่ะ
สารนั้นไปถึงตัวโยนาเอง แม้จะอยู่ในท้องปลา ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าและกลับใจจริง ๆ สารนั้นไปถึงคนบนเรือ พวกกาลาสีต่างชาติ ได้เห็นฤทธิ์อำนาจ ความยุติธรรม ความเมตตาของพระเจ้าเต็มๆ จนเกิดความยำเกรงนมัสการ
จริงด้วยค่ะ
แล้วสารนั้นก็จะไปถึงนินเว เพราะเดี๋ยวโยนาจะได้ไปประกาศจริง ๆ ในบทที่ 3 และสุดท้ายสารนั้นก็มาถึงพวกเราในวันนี้
ค่ะ
ผ่านการที่เรื่องนี้ถูกบันทึกในพระคัมภีร์
แล้วบทบาทของผู้ส่งสารล่ะคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ แม้พระเจ้าจะทรงฤทธิ์ทำงานผ่านคนไม่สมบูรณ์ได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตคนส่งสารจะไม่สำคัญนะ
ค่ะ
เราถูกเรียกให้มีชีวิตที่สอดคล้องกับสารที่เราประกาศ เป็นพยานด้วยการกระทำไม่ใช่ทำตัวตรงข้ามเหมือนโยนาตอนแรกที่หนีพระเจ้า แล้วก็อย่างที่สองคือ เมื่อมีโอกาส หรือเมื่อถูกถามเหมือนที่กาลาสีถามโยนา เราก็มีหน้าที่ต้องชี้ทางรอดที่แท้จริง ซึ่งมาจากพระเจ้า คือต้องบอกว่า พระเจ้าเที่ยงแท้เป็นใคร คือพระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้สร้างทะเล แผ่นดินแห้ง ผู้ทรงรู้ทุกสิ่ง ยุติธรรม มีฤทธิ์อำนาจสูงสุด ฤทธิ์อำนาจพระองค์ทำอะไรได้ ครอบครองเหนือธรรมชาติ บาป ความตาย นำความสงบมาสู่ชีวิตที่วุ่นวาย ช่วยให้รอดพ้นจากการพิพากษาได้ แล้วจะเดินในทางรอดได้ยังไง ผ่านการกลับใจจากบาป หันมาเชื่อ วางใจในพระเจ้า โดยเฉพาะในพันธสัญญาใหม่ คือเชื่อในพระเยซู เราจะตอบสนองต่อการทรงเรียกให้แบ่งปันสิ่งเหล่านี้กับคนรอบข้างยังไง จะสะท้อนพระทัยของพระเจ้าที่อยากให้ทุกคนรอด หรือจะยังติดอยู่กับความกลัว ความสบายส่วนตัว หรืออคติในใจเหมือนโยนาตอนแรก หรือเราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาแล้วเลือกเป็นผู้ส่งสารที่สัตย์ซื่อ แม้จะรู้ว่าตัวเองไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ตามครับ และสำหรับคุณผู้ฟัง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดพระพรดีๆ ที่จะนำมาเล่าให้ฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่กับ 10 นาทีมีพระพรในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ